ตอนนี้ยังอยู่ในตำบลบ้านสิงห์นะครับ นี่ฮะหลวงตาชื่นเดินธุดงค์ นะฮะ ดอกไม้หลวงตาเหยียบแล้วเป็นมงคลเลยครับเก็บไปที่ระลึกเลยครับนะ เกิดอะไรขึ้นครับ นี่ฮะ อ่าพี่ก็เป็นอะไรครับ ไม่เป็นไรแค่ไปที่มงคลเอาน้ำเป็นน้ำมนต์นะครับไปประพรมให้หลวงไอ้ ไอ้อาครับ ฮะแกะน้ำมาสักขวดสองขวดครับเป็นน้ำมนต์ได้ครับ ประพรมให้ให้พี่เขาครับ โอเคนะครับ เป็นน้ำมนต์ได้นะครับประพรมประหัวได้นะครับประรถได้ โอเคครับ